เอาไลฟ์ด้วยเฮีย เฮีย เฮีย
ไม่หันหน้าเลย
เอาทำไมไลฟ์ไม่แจ้งเตือน
ไม่ติด เพราะเขาถ่ายแต่หน้ามึงเห็นแต่หน้า
เอากำลังหมุนกล้องอยู่นะคะ ไม่ได้สักที เฮีย
แล้วไม่ช่วยกินเหรอ
เฮีย
งงดิ เมื่อกี้หันมาถ่ายไม่ทัน
ไปดีกากับร้านดีกา
กูนุ่งเก่ง
ไปนะ บาย